สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มี เอฟ ซี ของเราถามเข้ามาถึงเรื่องของการปรับตั้งคลัตช์นะอันนี้ ระยะคลัตช์ของเราเนี่ยมันมีเยอะเห็นไหมอ่าระยะคลัตช์ของเรามันมีเยอะทีนี้เราจะต้องทำการปรับตั้งคลัตช์ให้มีระยะฟรีประมาณนะประมาณหนึ่งข้อมือนะ อ่าอันนี้มันก็ถือว่าถือว่ามันเยอะนะถือว่ามันเยอะนะ มันต้องมีระยะฟรีอยู่นิดนึงแหละนะแต่ก็ไม่ควรจะเกินหนึ่งนิ้วนะอันนี้ระยะฟรีมันเยอะเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีคลัตช์เลยมันไม่มีคลัตช์เลย นะมันเข้าเกียร์ได้เลยแบบนี้เวลาเข้าเกียร์รถมันจะกระชากรถมันจะกระตุกนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับเราจึงต้องมีการปรับตั้งชุดคลัตช์เพื่อชดเชยความสึกหรอของชุดกลไกและก็แผ่นคลัตช์นะเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนนะให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้ก่อนนะว่า คลัตช์หมด คลัตช์หมดนะคลัตช์หมด เวลาที่คลัตช์มันหมดคลัตช์มันจะสูงคลัตช์มันจะยันนะ เวลาที่คลัตช์ต่ำเนี่ยคือกลไกคลัตช์มันสึกนะทุกท่านนะอันนี้ให้รู้ให้เข้าใจตามนี้ก่อนเลย ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของน็อตตั้งคลัตช์นะครับก็ต้องบอกอ่าไว้ เหมือนต้นคลิปว่า อ่า การปรับตั้งคลัตช์รถทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อตั้งเหมือนกันเลยตรงนี้นะของยามาฮ่าตรงนี้ของยามาฮ่าทุกรุ่นเลยนะตรงนี้ นะของยามาฮ่าทุกรุ่นเนี่ยจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวเป็นน็อตเบอร์สิบกับน็อตไขควงแฉกนะอยู่ตรงนี้ นะให้เรานะใช้ประแจเบอร์สิบคลายก่อน คลายตรงนี้นะคลายก่อนนะรถตระกูลเมตตระกูลอะไรเหมือนกันของยามาฮ่าอยู่ตรงนี้นะคลายออกก่อนนะหลังจากนั้นใช้ไขควงแฉกนะใช้ไขควงแฉกเนี่ย หมุนแกนกลางเข้าไปจนสุดนะอ่าหมุนแกนกลางเข้าไปจนสุดก่อน นะทุกท่านอ่าทำยังไงดีเพื่อนๆถึงจะมองเห็นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตทำการซูมดีกว่าอ่าซูมดีกว่า นะขออภัยนะอาจจะล่าช้าสักนิดนึงในการถ่ายคลิปนะก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะอ่าอันนี้ขออนุญาตซูมนิดนึง นะเมื่อเราทำการซูมมาแล้วนะให้เราสังเกตดูว่าผมจะทำการ ขันน็อตเข้าขันน็อตเข้าไปจนสุดนะขันน็อตเข้าไปจนสุดนี่ขันเข้าไปจนสุดเลยขันเข้าไปจนสุดเลย เอาแค่สุดนะเอาแค่สุดไม่ต้องไปฝืนนะเอาแค่สุด เอาแค่สุดนะไม่ต้องไปฝืนนะอันนี้สุดแล้วไม่ต้องไปฝืนนะ เมื่อเราขันเข้าไปสุดนะเมื่อเราขันเข้าไปสุดให้เราสังเกตคันเกียร์ อ่าคันเกียร์มันจะไม่มีระยะฟรีแล้วมันจะระยะฟรีมันจะน้อยละ อ่าเมื่อระยะฟรีมันมีน้อยนะทีนี้ระยะฟรีมันมีน้อย นะอ่ามันจะกลายเป็นคลัตช์ยันแล้วทีนี้เมื่อมันร้อนมันจะเป็นคลัตช์ยันนะ ทีนี้เราก็ทำยังไง อ่าวิธีการแก้ก็คือให้คลายออกประมาณหนึ่งเหลี่ยมน็อตนี่เห็นเหลี่ยมน็อตไหม เห็นเหลี่ยมน็อตไหมคุณก็กะเอาหนึ่งส่วนหกนะ หนึ่งส่วนหกหรือว่าประมาณหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่งก็ได้นะหนึ่งเหลี่ยมน็อตหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่งประมาณนี้คลายออกมาเลยขันเข้าไปจนสุดก่อนนะขันเข้าไปจนสุดแล้วก็คลายออกเนี่ยคลายออกประมาณหนึ่งเหลี่ยมน็อตอ่าแล้วก็กดคันเกียร์ดูให้มันมีระยะฟรีสักหนึ่งถึงสองเซนแล้วก็ทำการล็อกน็อตเบอร์สิบนั่นเองนี่ก็คือวิธีการปรับตั้งคลัตช์ง่ายๆเลยนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรมากนะอ่าอันนี้ยามาฮ่าฮอนด้าตั้งเหมือนกันเลยนะ อ่าใครชอบต่ำใครชอบสูงก็ทำตามนี้ได้เลยคลายแกนกลางนะคลายแกนกลาง ออกจนสุดอ่าไปไม่ใช่ดิ คลายน็อตเบอร์สิบออกแล้วก็ขันแกนกลางเข้าจนสุดคลายน็อตเบอร์สิบออกขันแกนกลางเข้าจนสุด หลังจากนั้นให้ คลายแกนกลางออกประมาณ หนึ่งเหลี่ยมน็อตหรือหนึ่ง หนึ่งส่วนหก นะแล้วก็ทำการ ล็อกน็อตตัวเมียเบอร์สิบให้แน่นก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการปรับตั้งคลัตช์นะทุกท่านเอาง่ายๆผมย้ำให้อีกรอบหนึ่ง คลายน็อตเบอร์สิบ ขันแกนกลางเข้าจนสุดอ่าขันแกนกลางเข้าจนสุดแล้วทำการ คลายออกนิดนึงคลายออกประมาณหนึ่งเหลี่ยมน็อตหนึ่งเหลี่ยมน็อตครึ่งแล้วก็ทำการล็อกน็อตเบอร์สิบซะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับทุกท่านนะอันนี้ อ่าเรา ตั้งแล้วเราตั้งแล้วเราตั้งแล้วอ่าทีนี้เรามาดูระยะฟรี เนี่ย เห็นไหม มีน้อยนะมีน้อยนะครับทุกท่านก็อ่าเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับวิธีการปรับตั้งครัชเท้าของรถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกค่ายนั่นแหละก็เหมือนกันเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าตรงนี้นะก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันคลิปนี้คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่อ่าถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการปรับตั้งคลัตช์เมื่อกี้นะมีเพื่อนๆของเราถามเข้ามาจริงๆแหละนะครับเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ครับ